โอเค นอกจากไปเที่ยวสวนผึ้งมาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็แบบหมดแรงเพลียนะ ก็สนุกสนานกันเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับที่ไหนเอ่ย
กรุงเทพครับ
ไปทำอะไรต่อครับ
อ๋อพาคนสวยไปหาหมอครับ
ครับผมนะคะอันนี้ก็ฟังก็ถึงคิวที่จะไป ผ่าตัดหน้าหมอ <laughs> ไม่ใช่
ไปหาหมอ
<laughs> หน้าหมอรู้ดีคะ ตอนเที่ยวก็สนุกอยู่หรอกแต่ตอนนี้จะใกล้ๆต้องไปหาหมอแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะตั้งหมอเขาต้องเอาเข็มนี่นะคะเจาะ
ดู
ดูดเจาะเนี่ยต้องเจาะให้เป็นรูก่อนแล้วก็ค่อยดูดออกตา โอ้โหแบบ
เสียว
โคตรถ้าเห็นแล้วก็ไม่สวยนะคะต้องใส่แว่นนะ ไม่ใช่ว่าหญิงหรืออะไรไม่อยากสวยเลยนะที่ใส่แว่นแบบเปลี่ยนแว่นนี่เปลี่ยนสีแว่นอะวันเนี้ยเวลาเราถ่ายก็เพื่อนๆเขาเบื่อไงใช่ไหมเราถ่ายวิดีโอแบบ แว่น เดิมๆใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างนี่ก็จะไปกรุงเทพแล้วไปแวะไปหาหมอก่อนนะหมอที่ลาดพร้าว ให้กำลังใจด้วยนะสู้ๆเจ็บแน่เลยอ่ะเจ็บ
ยัง <laughs>
เหลืองแล้วเห็นไหมถ้ายังไม่เหลืองหมอเขาบอกว่ายังไม่เจาะไม่ได้นะตอนไอเนี้ยไปหาหมอมาแล้ว 2-3 วันแล้วแหละ แต่แค่ให้ยามารับประทานนะคะแต่ตอนนี้ก็โหมันสุกแล้วเราก็ต้องไปผ่าออก ผ่าแล้วก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็ไม่สวยนะ ถ้าไปผ่าออกแล้วก็จะสวยงามแสงงามเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ในสวนผึ้งอยู่เลยตอนนี้ก็กำลังจะออกไป ก็ขับรถ3 ชั่วโมงนะคะงั้นขอกลับบ้านไป หาหมอก่อนนะ บ๊ายบายเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะ สวยมาก แต่ต้องพาเพื่อน หรือพาแฟนมานะจะได้แบบถ้ามาคนเดียวก็ไม่ไหวอ่ะมันเหงา ถ้ามากับแฟนกับเพื่อนนี้ก็มีความสุขดี นะ happy ending ดีนะจ๊ะ bye บายแล้ว ขอไปกรุงเทพก่อน บาย